สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการพุทธธรรมนำปัญญาและดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะรายการพุทธธรรมนำปัญญาเป็นรายการที่นำเสนอหลักธรรมคำสอนที่ถูกต้องดีงามของพระพุทธศาสนานะคะเพื่อก่อให้เกิดปัญญาแล้วก็เป็นแนวทางที่เราสามารถนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตได้ค่ะท่านผู้ชมคะปัญหายาเสพติดปัจจุบันนี้เราพบเห็นนะบ่อยขึ้นนะหลายคนกล่าวเช่นนั้นนะแต่ว่าปัญหายาเสพติดอย่างที่เราได้ติดตามกันมาตลอดไม่เคยหายไปจากโลกนี้นะคะมีปัญหายาเสพติดนะคะอยู่คู่กันมาตลอดแล้วก็ขณะเดียวกันมีในเรื่องของความสลับซับซ้อนของปัญหาเพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นก็เป็นในเรื่องของรูปแบบนะคะที่หลายๆคนบอกว่ามันเป็นวงจรอุบาทไม่ว่าจะเป็นคนผลิตนะคะคนขายคนเสพก็จะวนกันมาแล้วก็นำให้เกิดปัญหาผลกระทบในสังคมของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของสังคมนะคะปัญหาอาชญากรรมต่างๆนะคะปัญหาความมั่นคงปัญหาเหล่านี้นะหลายหน่วยงานพยายามช่วยกันในการแก้ไขปัญหาทุกภาคส่วนก็ว่าได้แต่แนวทางที่เราจะช่วยเสริมในเรื่องของการแก้ไขปัญหาตลอดจนป้องกันเรื่องของยาเสพติดธรรมะก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พวกเราหลายๆคนให้ความสำคัญหลายคนบอกว่าเป็นโจทย์ยากนะเรื่องของธรรมะนะคะที่จะต้องเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหายาเสพติดในเรื่องนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราเองก็ได้รับเมตตาอย่างยิ่งค่ะจากพระเดชพระคุณนะคะท่านพระธรรมวชิระเมธีนะคะเจ้าวาดวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารพระอาจารย์เมตตาเราในวันนี้ค่ะกราบนมัสการท่านเจ้าคุณอาจารย์ค่ะ
เจริญพรโยมออนอุมาเกษตรพืชผล
เจ้าค่ะ
เจริญพร
อันดับแรกนะคะขอกราบเรียนถามท่านเจ้าคุณอาจารย์นะคะที่เขาบอกว่าปัญหายาเสพติดเนี่ยเหมือนเป็นวงจรอุบาท วงจรอุบาทในที่นี้ค่ะท่านเจ้าคุณอาจารย์อยากจะให้ท่านผู้ชมเข้าใจตรงกันในปัญหายาเสพติดอย่างไรเจ้าคะ
แม้เราจะตระหนักรู้กันมาตั้งนมตั้งนานแล้วว่าปัญหายาเสพติดก็เป็นปัญหาในระดับชาติระดับโลกก็ว่าได้
ค่ะ
แต่ก่อนๆมาเนี่ยมันมันอาจจะเหมือนหนึ่งว่าไกลตัว
อือฮึ
อ่าก็คือลูกบ้านนั้นคนนี้ ไปพลาดพลั้งเสพอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เป็นเหตุให้ถูกดำเนินการตามกฎหมายบ้างหรือมีปัญหาด้านอื่นๆตามมาเมื่อก่อนเนี่ยมันใกล้ตัวโยมอาตมาเล่าให้ฟังมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็เกิดขึ้นมากแต่ว่าเราเนี่ยสัมผัสกับคนที่ได้รับผลกระทบจริงๆเมื่อก่อนเนี่ย ผู้ปกครองหลายๆคนเวลาลูกบุตรหลานแล้วกันบุตรหลานมันไปเพียงพล้ำอย่างเงี้ยแล้วก็มีทางฝ่ายความมั่นคงทางฝ่ายบ้านเมือง
อ่าฮะ
เขาก็มาเหมือนสืบทราบมาติดต่อมาสอบถามเนี่ยก็มักจะไม่ให้ความร่วมมือ
อ๋อ
อ่าก็มักจะปกปิดเพราะว่าเกรงว่าลูกบุตรหลานอะไรต่างๆเนี่ยก็จะถูกจับถูกนั่นนู่นนี่ไป
เจ้าค่ะ
ต่อมาภายหลังเนี่ยกฎบัตรกฎหมายก็มีการยืดหยุ่น มีการเอื้อ เพื่อแสดงให้เห็นว่า พวกคนที่เขาเพียงพล้ำไปแล้วเนี่ย ส่วนมากเขาจะเพียงพล้ำตั้งแต่อายุยังไม่มากวุฒิภาวะยังไม่ไม่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นักเนี่ย
ค่ะตั้งแต่เป็นเด็กเป็นวัยรุ่น
เมื่อก่อนเนี่ย เอ่อเป็นอย่างนั้นแต่ต่อมาภายหลังกฎบัตรกฎหมายก็ตามสภาพสังคมก็ตามพร้อมที่จะให้เขากลับตัว
อืม
พร้อมที่จะช่วย อาตมาได้ฟังโยมคนหนึ่งเป็นโยมแม่ เป็นโยมแม่ของคนที่เขาเพลียงพล้ำ ติดยา
อ๋อเจ้าค่ะ
เอ่อช่วงหลังมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโยมแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยนะถ้าอายุมากเนี่ยเขาจะได้เบี้ยคนชรา
อ่าใช่ค่ะ
อ่าโยมนึกออกนะมันก็ไม่ได้มากนักแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ภาครัฐจะเอื้ออาทรจะจะจะขวนขวายดูแลเป็นสวัสดิการส่วนหนึ่ง แต่ว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยพอลูกหลานเขาอยากยา เขาต้องการเนี่ยและเขาก็ทราบว่าปู่ย่าตายายก็ตามพ่อแม่ก็ตามที่อายุมากๆแล้วเนี่ยท่านจะมีเบี้ยคนชราเขาก็ไปหาแล้วโยมก็ซ่อน โยมก็ซ่อนเขาก็ไปหาโยมก็ซ่อนบางทีโยมไปเห็นเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ ลูกหลานที่เขาพลาดพลั้งเนี่ย ก็ดื้อรั้นอ่าก็คือแล้วบางครั้งก็เกิดผลักบางครั้งก็เกิดล้มบางครั้งก็เกิดไม่สามารถครอบคุมควบคุมตัวเองได้ทำร้ายผู้บังเกิดเกล้า
อืม อืม
ยุคปัจจุบันเนี่ย ปัญหาและโทษภัยมันจึงมาใกล้ตัว
อืม
คนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ได้ไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะส่งเสริม
ค่ะ
แต่มันอยู่ใกล้ตัวเพราะฉะนั้นพ่อแม่ปู่ย่าตายายได้รับผลกระทบในคนที่เขาเพลียงพล้ำถึงระดับจิตเวช
ใช่ อ๋อค่ะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาก็เลยสังคมโดยเฉพาะผู้ปกครองประมาณนี้ก็ให้ความร่วมมือเพิ่มขึ้นขอให้ตระหนักอย่างนี้เถอะ
ค่ะ ค่ะ
คนเราเกิดมาเนี่ยมันก็มีผิดมีถูกมีเดินไปตรงมีเดินไปเฉียงด้วยกันทั้งนั้นเพราะไม่มีใครที่วิเศษไปฝ่าใครสักเท่าไหร่
อือฮึ
แต่ขอให้เราเนี่ยช่วยกันโอบอุ้มกันและตระหนักถึงผลเสีย แล้วก็รู้ถึงการแก้ไขว่าเราต้องเข้าสู่ครรลองอย่างไรมันพอจะแก้ไขได้เรื่องนี้ต้องให้สังคมยอมรับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ให้ผู้ปกครองที่มันเกิดแบบนี้ขึ้นอ่ะให้ช่วยกันยอมรับ
อือฮึ
นะอันนี้อันนี้คือปัญหา
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เอ่อแต่มา ได้ร่วมกันกับส่วนราชการหลายภาคส่วน
อือฮึ
ทำโครงการรักษาบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด
เจ้าค่ะ
โดยมีมีหลักๆก็คือมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานตำรวจแห่งชาติปปส.ทำนองอย่างเงี้ยร่วมกันหลายๆภาคส่วน
เจ้าค่ะ
มีเคสหนึ่งอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆอันนี้เราฉายภาพรวมๆก่อนว่า
ค่ะค่ะ
มีเคสหนึ่งคือโยมแม่ พามาเพราะเรารับเจ็ดสิบสามคนรุ่นนี้
พามาบำบัดเหรอเจ้าค่ะอ๋อ
บำบัด ใช้ ทฤษฎี Fast Model
อืม
คนที่ดูแลก็คือจะเป็นแพทย์พยาบาลตำรวจทหารอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
แล้วก็ผู้อำนวยการ ศูนย์ ธัญญารักษ์
อ๋อ
ซึ่งซึ่งซึ่งบำบัดรักษาโรคนี้โดยตรงเนี่ยผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญด้านด้านผู้ติดยา
อาจารย์หมอเนี่ยแล้วก็พยาบาลลงไปช่วยดูแล
ค่ะ
ทฤษฎีนี้ใช้สามเดือน เป็นอย่างน้อยทุกอย่างอยู่ในการประเมินของแพทย์
อ๋อ
แล้วก็หลักๆเลยเอาแรงๆเลยยาแรงเลยเอาแบบจิตเวชมาเยอะหลายท่าน หลายท่านแสดงให้เห็นว่าโยมเนี่ยโยมที่ที่ที่เขาพลาดพลั้งเนี่ย
ค่ะ
คุมตัวเองไม่ได้เลยก้าวร้าว
อืม
แสดงออกแบบมันเบลอนะโยม
ค่ะค่ะ
มันเบลอเนี่ยเราเราฉายภาพเบื้องต้นขนาดนี้เราก็จะรู้เลยว่าถ้าเราพลาดพลั้งไปเนี่ย
อือฮึ
มันเกือบสูญเสียทั้งชีวิตแห่งความเป็นปกติเลย
อือฮึ
แล้วถ้าเราไม่กีดกันหรือประคับประคองหรือทำยังไงก็ได้ให้ลูกหลานเนี่ย ห่างจากสิ่งเหล่านี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะพึงทำได้เนี่ยเดี๋ยวปัญหามันจะไปเกิดขึ้นและมันก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราอย่างหนีไม่พ้น
กลายเป็นวงจรอย่างที่
มันเป็นวงจรเข้าไปใน family แล้ว
ท่านเจ้าคุณอาจารย์ว่าเลยนะคะ
เป็นเข้าไปใน family แล้วทำร้ายพ่อทำร้ายแม่ทำร้ายปู่ย่าตายาย
ค่ะ
ลูกเต้าก็จำไม่ได้
อือฮึอืม
มีกรณีหนึ่งที่เขาเข้ามาบำบัดรักษาเราพูดแล้วก็สะเทือนใจเหมือนกัน
ทำไมเจ้าค่ะ
โยมแม่เป็นคนพามาแล้วก็บีบคอโยมแม่ นะตอนนั้นเขาก็ไม่รู้ตัวเท่าไหร่
อ๋อ
อ่าคือแต่แต่ว่าพอเขามาอยู่ที่ศูนย์อยู่กับคุณหมออยู่กับตำรวจทหารอยู่กับทีมบำบัดอ่ะ
ค่ะ
ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์ได้ฉันยาได้ทานยาบ้างได้ พูดกับ
คุณหมอพยาบาล
พวกบรรดานักทฤษฎีนักนักดูแลบริบาลเนี่ยนะแล้วเขาฟื้นตัวขึ้นจากเชิงความรู้สึกแล้วแม่ก็มาเยี่ยม แล้วแม่มาเยี่ยมนะโยม
ค่ะ
เออลงไปกราบเท้าแม่กอดแม่แล้วสำนึกเปลี่ยนไปเลยแต่แต่ตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้ว่า
อ๋อ
จะจะจะตัดขาดได้แล้วนะแต่มันเริ่มมีสำนึกเขาเริ่มเป็นตัวเอง
ค่ะค่ะ
ผ่านไปสองอาทิตย์
อืม โอ้
เมื่อก่อนนะเขาทำไปเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้กึ่งไม่รู้รู้กึ่งไม่รู้มันเบอร์เบอร์มัน
มันหลอนนะคะ
มันตอบใช่มันหลอนมันหลอนมันหลอนแล้วก็มองนู่นนี่นั่นน่ะไม่เป็นมิตรเลย
อืม เจ้าค่ะอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่ามันควรจะต้องร่วมมือกันกี่ฝ่ายในการที่เราจะฝ่าฟันปัญหานี้ไปนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยมันต้องหลายฝ่ายเอาฝ่ายแรกๆก่อน คือตัวคนที่ไปพลาดพลั้งแล้วเนี่ย
อืม
ต้องให้มีความมั่นใจว่าแก้ไขได้ ไม่งั้นมันจะจมอยู่อย่างนั้นถ้าเขาคิดว่าเขาแก้ไขไม่ได้
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรียนถามท่านเจ้าคุณอาจารย์ว่า ต้องแก้ไขได้
ต้องแก้ไขได้
อย่างที่เขาบอกว่าธรรมะเนี่ยหรือว่าพระพุทธศาสนาน่าจะเข้ามาช่วยได้
เออเข้าช่วยได้แน่นอน
จะเข้ามาช่วยในมิติไหนยังไงเจ้าคะ
มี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 พุทธวจนะรองรับไว้ชัดเจนสรุปความหมายง่ายๆก็คือว่า
เจ้าค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เมฆ
อือฮึ
บังพระจันทร์เนี่ยมืดนะ
ค่ะ
อืมแต่เมื่อไหร่ก็ตามเมฆนะ ลอยพ้นพระจันทร์ไปแล้วเนี่ยพระจันทร์ก็จะสว่าง
อืม
ชีวิตของคนเราก็เหมือนกันเมื่อเราเดินสู่ทางผิดไปแล้วแล้วเรายอมรับสำนึกจริงๆแล้วหันกลับมาในทางดีแม้มันจะยากแต่ก็ใช่จะทำไม่ได้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นหลักๆมันจึงต้องอาศัยหลายภาคส่วน เอาอันแรกก่อนผู้ที่พลาดพลั้ง
เจ้าค่ะ
ขอให้ยอมรับว่ามันแก้ไขได้
ยอมรับนี่ก็เป็นหลักทางพระพุทธศาสนาเหมือนกันใช่ไหมฮะหลวง
มั่นใจ มั่นใจ
อืม
สอง ผู้ปกครอง
ค่ะ
ผู้ปกครองไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายพี่ป้าอาลุงอะไรก็ตามต้องให้ความร่วมมือกับการจะช่วยเขาให้พ้นจากวิกฤตนี้
เจ้าค่ะ
แล้วก็ภาคส่วนของภาครัฐ ภาคประชาสังคม
ค่ะ
ภาคประชาสังคมต้อง Open System ให้โอกาสพวกเขาเหล่านั้นกลับมายืนอยู่ในสังคมได้อย่างไม่ถูกบูลลี่ไบแอส
อืม
มาทำยากนะมันต้องสองฝ่ายด้วยนะโยมนะ
เจ้าค่ะ
สมสมมุติว่าโยมออนอุมานะ โยมทำการค้า โยมทำการค้า
เจ้าค่ะ
โยมทำธุรกิจแล้วก็สมมุติว่ามีคนเขาไปติดยาเสพติดเนี่ยแล้วเขาก็อาจจะพัวพัน โยมก็ไม่รับเขาเข้าทำงานในบริษัทเราในห้างร้านเราอยู่แล้วเพราะเราไม่ไว้วางใจเรากลัวอ่ะแต่บางครั้งเขาเนี่ยบำบัดแล้วแล้วหมอก็รับรองแล้วว่าเขาเนี่ย
อืม อาจจะกลัวอะไรเงี้ยนะฮะ อืม
พ้นวิกฤต เขาเป็นปกติส่วนใหญ่แล้วแต่โยมก็ยังกังวลอยู่ดีว่ามันจะกลับมาเมื่อไรเดี๋ยวเขาไปเพียงพล้ำอีกอะไรอีกเพราะฉะนั้นโยมก็เลยมีความไม่ไม่มั่นใจ
อืม
เนี่ยตรงเนี้ยขอให้สังคมต้องช่วยกัน เป็นเหมือนกับ กับพี่เลี้ยงทางใจเขานิดหน่อยเป็นเหมือนให้กำลังใจเขานิดหน่อยเมื่อสังคมเราก็มาช่วยกันโอบอุ้มแล้วเนี่ยถึงมันจะไม่ได้หมดทุกเคสไปแต่มันจะเบาลง
อืม อืม
อันนี้สำคัญมากนะ
ค่ะ
สำคัญมากๆและถามว่าหยูกยาต่างๆในทางการแพทย์ในทางอะไรต่างๆเนี่ยก็มีพอสมควร
ค่ะ
แต่จากที่อาตมาฟังทฤษฎีที่อาจารย์หมอท่านพูดให้ฟังเนี่ย
อืม ค่ะค่ะ
ในกรณี fast model
อืม
สามสิบเอ่อสามเดือนเป็นอย่างน้อยเนี่ยนะเป็นอย่างน้อยนะโยมนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เอ่อท่านบอกว่าไอ้ ไอสารเสพติดที่มันเข้ามาในร่างกายเนี่ย
ค่ะ
การที่จะ delete สิ่งเหล่านี้มันออกไปเนี่ยมันใช้เวลาเดือนกว่าเชียว
อื
เดือนครึ่งสองเดือนใช่
ม ค่ะ
แล้วการที่จะเอาออกจาก memory คือความจำสมอง
ยิ่งนานกว่า
ยิ่งเป็นเดือนเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมาบำบัดฟื้นฟูเหล่าเขาเหล่านั้นเนี่ยมันจึงจำเป็นต้องอาศัยเวลาเหมือนกัน
อ๋อ แสดงว่าเราต้องช่วยทั้งกลุ่มของผู้ที่บำบัดก็ต้องช่วยเขากลุ่มของคนในสังคมก็ต้องช่วยช่วยเพื่อ
สื่อสาร
สื่อสารอย่างขออนุญาตเรียนถามท่านเจ้าคุณอาจารย์อย่างคนในสังคมเนี่ยค่ะอยากจะช่วยแต่ก็ยังมีความกลัวอยู่ในใจอย่างที่ท่านเจ้าคุณว่า
และใช่เลยใช่ แล้วว่าว่าสังคมไม่ได้ด้วย
อ่า
มันเป็นสิทธิที่เขาจะพึงหวาดหวั่นจะพึงกลัว
แล้วเราควรจะมีวิธีการคิดยังไงหรือแม้แต่ถึงขั้นนำหลักธรรมไหนให้กับคนในสังคมเขาได้เอาไปคิดเอาไปใช้ยึดหลักเพื่อที่จะสามารถเปิดรับคนเหล่านี้เขากลับมาสู่สังคมปกติได้อะคะท่านเจ้าคุณ
มีพุทธวจนะหลายพุทธวจนะแต่ในที่นี้ก็คือทัทมามาโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก
เจ้าค่ะ
ประเด็นอยู่ตรงนี้ก็คือให้อภัยให้โอกาส
ค่ะ
และมันการมันคือการสร้างบารมีสร้างบุญการให้โอกาส เป็นบุญที่แทบจะไม่ต้องลงทุนในเชิงของทรัพย์สินเงินทองแต่เป็นการลงทุนทำบุญ โดยสัมมาทิฏฐิ
อืม
โดยเจตนาปรารภที่ถูกต้องและสิ่งที่มันเหนือจากวัตถุทานน่ะนะมันคือโอกาสทาน
อืม
ก็คือการให้โอกาส ให้เขาคืนสู่สังคมต้องถามโยมออนอุมาก่อนว่า ถ้าถ้าเรากังวลเขาเรากลัวเขาอะจริงมันไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าถ้าถ้าอาตมาจะเป็นพ่อค้าพ่อขายมันก็กังวลว่าเอ๊ะเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวก็มือไวใจเร็วเดี๋ยวนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นสิ่งที่ห้ามเขาไม่ให้คิดอย่างนี้ก็ไม่ได้
เจ้าค่ะ
ถูกไหมแต่ถ้าถามโยมหน่อยเถอะว่า
เจ้าค่ะ
แล้วถ้าเกิดเราคิดอย่างนั้นอยู่เสมอๆแล้วเราจะเอาพวกเขาเหล่านั้นไปไหน
อืมเขาก็ต้องอยู่กับเรานี่แหละค่ะ
เขาก็อยู่กับเราอยู่ในสังคมเพราะฉะนั้นการที่สังคมให้โอกาสจึงเป็นปัจจัยสำคัญอีกปัจจัยหนึ่งซึ่งจะก่อให้เกิดความอบอุ่นและสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่เขาผิดพลาดไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม เจ้า
แต่ขอให้คนที่ผิดพลาดไปแล้วเนี่ยให้เขารู้จริงๆสำนึกจริงๆแล้วก็คิดจะกลับตัวจริงๆทำได้
สาธุนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเห็นณปัจจุบัน
ที่เราเห็น
หลายๆคนก็มองว่ามันคือปลายเหตุไหมเจ้าค่ะท่านเจ้าคุณเราถ้าเราย้อนไปดูต้นน้ำหรือต้นเหตุเนี่ยนะคะว่าอ้าว พ่อค้าที่เขาผลิตยาเสพติดนะฮะเอายาเสพติดมาขายเนี่ยนะหรือแม้แต่ตัวของคนเองเนี่ยที่ไปเสพไปลองเนี่ยค่ะเขาเหล่านั้นเนี่ยทำไมเขาถึงเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดตามบทบาทของตัวเองอะนะฮะมันเกิดขึ้นจากอะไรสาเหตุมาจากอะไรเจ้าคะ
สาเหตุคือก็เรื่องเรื่องเงินเรื่องความโลภใช่แต่เพราะว่าโยมไออาตมาเองแล้วก็โยมเองก็ตามเนี่ย
อยากรวยนะฮะอื ม ค่ะ
ก็พอทราบคร่าวๆว่ามีที่มาที่ไปอย่างนั้นอย่างนี้จาก จากสื่อจากอะไรทำนองนี้นะแต่รู้ลึกจริงๆเราก็ไม่รู้
อืม
อ่ะและเราก็คาดเดาเอาว่าเอ๊ะมันจะเกิดจากการผลิตในประเทศหรือต่างประเทศมีเส้นทางดำเนินกันมาอย่างนั้นอย่างนี้ส่งมาคนมีคนคอยส่งคอยจ่ายแจกจ่ายอะไรทำนองนี้มันมีความสลับซับซ้อนและแต่ละขั้นตอนมันเป็นเงินเป็นทองมันเป็นผลประโยชน์
อืม
มันเป็นผลประโยชน์
เกิดจากความโลภอยากมี
จะมันก็เกิดจากส่วนนั้นน่ะเพราะว่าเขาอาจจะมีความคิดไม่ถึงปลายทางว่าแต่มันคือการทำลายความมั่นคงและทำลายเสถียรภาพความเป็นมนุษย์
ท่านเจ้าคุณอาจารย์คะพอพูดถึงเรื่องของความรวยหรือความมั่งมี เราทุกคนก็น่าจะอยากได้โดยทั่วทั่วกันนะฮะแต่ว่าอยากได้มากอยากได้น้อยหรือว่ามีมีกติกาในความอยากของตัวเองต่างกันเออเขา
ที่มา ที่มาหลักในทางพระพุทธศาสนา
อะไรที่ทำให้เกิดความอยากต่างกัน เจ้าค่ะ
หลักในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยยาเสพติดกับยาพิษเนี่ยเขาถือว่าเป็นสิ่งเดียวกัน
อืม
และพุทธเจ้าก็ สอนให้เว้น
ค่ะ
คือมิจฉาวนิชชะพุทธเจ้าสอนไว้ว่าหนึ่งคนจะประกอบอาชีพที่จัดเป็นสัมมาอาชีพในทางพุทธศาสนาเนี่ยมันตั้งอยู่บนความไม่เบียดเบียนเป็นพื้นฐานเลยเช่นอาวุธ
อืม
สงครามอะไรยังไง
ค้ามนุษย์นะ
อ่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นมนุษย์อย่างเงี้ย
อืมค่ะ
พุทธเจ้าไม่ปรารถนาให้ทำจึงกำหนดไว้เป็นมิจฉาวนิชชะการค้าขายที่ผิด
หมายถึงว่าท่านเจ้าคุณอาจารย์อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าอยากรวยไม่ผิดแต่รวย
ที่มา ที่มาของความรวย
ต้องต้องระวัง
ที่มาของความรวยมันต้องไม่เบียดเบียนทั้งตนและไม่เบียดเบียนทั้งผู้อื่น
อ่า
อ่ะ อันเนี้ยอาจจะไม่เบียดเบียนตนเพราะตนตั้งเป้าว่าถ้าทำแบบนี้แล้วมันจะงอกเงยขึ้นมาอย่างนี้แต่มันเบียดเบียนสังคมบางครั้งทำร้ายเขาถึงชีวิตบางครั้งให้เขาตายทั้งเป็น มันบาปกรรมเยอะมาก
ตายทั้งครอบครัวก็มีค่ะพระอาจารย์
เยอะมากแล้วพ่อแม่นะเป็นทุกข์เดือดร้อนเดือดร้อนสำคัญที่สุดคือเดือดร้อนใจ
จาก ค่ะ
กังวลโยมโยมก็ เป็นพ่อเป็นแม่คน โยมก็รู้ว่าถ้าลูกพลาดพลั้งไม่สบายเนี่ยต่อให้อย่างไรพ่อแม่เขาไม่มีวันสบายใจได้เลย มันเป็นทุกข์หนักกว่าลูกอีก ถ้าพ่อถ้าแม่เป็นแทนได้ พ่อแม่เป็นแทนแล้ว
ค่ะ
นั้นขอให้สังคมทั้งภายนอกขอให้ทั้งผู้ที่พลาดพลั้งได้ตระหนักแล้วก็พิจารณาถึงประเด็นนี้เถอะ
อืม
ว่า ต้องไม่ต้องมาตอบแทนพระคุณพ่อแม่ด้วยทรัพย์สินเงินทองที่มันต้องไปหามาอย่างถูกไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยขอให้ตอบแทนด้วยทำให้เขาโล่งใจเบาใจด้วยตัวเอง สำนึกแล้วตั้งใจเข้าสู่เส้นทางของการคลี่คลายเถอะ
อืมค่ะ
เป็นไปได้และสังคมให้กำลังใจ
ค่ะท่านเจ้าคุณอาจารย์คะอย่างคนคนค้ายาเสพติดอ่ะอันนี้ โลภในสิ่งที่ไม่เป็นในทางสุจริตอ่านะคะเป็นเป็นอาชีพที่พระพุทธเจ้าก็บอกไว้ว่าไม่ควรทำ
ในทาง เจริญพร เป็นมิจฉาวนิชะ
มิจฉามิจฉาวนิชะแต่ว่าในส่วนของเราภาคประชาชนทั่วไปอะ เราทำยังไงเราต้องใช้หลักธรรมข้อไหนมาสกัดกั้นจิตใจเราไม่ให้เรา ตกเป็นเหยื่อของพวกยาเสพติด
เออ
นานาชนิดได้คะท่าน
เป็นเป็นเป็นฐานพื้นฐานเลย <laughs> คือ
ค่ะ
สติกับสัมปชัญญะ
อืม
สติเนี่ยต้องรู้ตัวทั่วพร้อม
ค่ะ
อ่าคือคือคือตัวสติเนี่ยเนาะเขาเอาไว้กำกับตัวเราเนี่ยนะกำกับตัวเรากำกับใจเราเนี่ยนะให้คิดวิเคราะห์นู่นนี่นั่นก่อนทำก่อนพูด ก่อนทำก่อนพูด อ่ะแล้วก็ในขณะทำในขณะพูดก็มีสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่เสมอรู้ตัวอยู่เสมอเพราะฉะนั้นคนที่ไปเพียงพล้ำเนี่ยนะก็คือคนขาดสติ ตัวสัมมาสติ
อืม แต่สติมันก็ต้องสั่งสมกันมาแต่เล็กแต่น้อยไหมคะแล้วมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายไหมคะ
สสติเนี่ยคือให้เจริญขึ้นบ่อยๆเจริญขึ้นบ่อยๆเราใช้สติและสัมปชัญญะกำกับตัวเองก่อนนี้ข้อที่หนึ่ง
เจ้าค่ะ
ข้อที่สองข้อที่สองอันนี้สำคัญที่สุดเลยสำคัญมากๆเลยก็คือว่าให้คบบัณฑิต บัณฑิตในที่นี้อาจารย์หมายถึงกัลยาณมิตร
เจ้าค่ะ
เขาจะคอยประคับประคองคอยปกป้องแล้วการมองของเราเนี่ยให้แยกแยะคิดวิเคราะห์ให้ชัดนะว่าใครบัณฑิตใครพาล
เดี๋ยวนี้มีปัญหาเรื่องการแยกแยะด้วยใช่ไหมคะ
แยกแยะ มากๆโยม ทำไมรู้ไหมเพราะว่าอย่างโยมสมมุติว่าโยมเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนอาอาจารย์ก็แล้วกันอาตมาก็แล้วกันโยมเป็นผู้ชายอาตมาเป็นผู้ชายแล้วก็พ่อแม่เนี่ยโยมที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่นะแล้วโยมเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ตามใจอาตมาเลย
ทำไม ค่ะ อ๋อ
อาตมาจะไม่ชอบโยมที่เป็นพ่อแม่หรอก
ค่ะ
ยังไงก็ไม่ชอบเพราะเราอยากอย่างนี้มีวัยเป็นวัยรุ่นมันต้องมันกามันต้องแหมระดับนี้จึงจะแมนระดับนี้จึงจะนู่นนี่นั่นแต่อาตมาเนี่ยมาเจอโยมซึ่งเป็นเพื่อนแล้วโยมก็ชักนำเอ้ยไม่ต้องไปสนใจ
ค่ะ โอ
เฮ้ยไป้ทางนี้เถอะเฮ้ยลองนิดนึงเฮ้ยไม่มากหรอกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอาจารย์ก็จะคิดว่าโยมเนี่ยเป็นคนดีเป็นเพื่อนที่ดีเพราะมันตามใจกิเลสอาตมา
เพื่อนแท
ถูกทั้งทั้งที่การแยกแยะครั้งนี้ผิดอย่างแรง
้อืม
ตัวนี้สำคัญที่สุด และสิ่งสำคัญในในสังคมเนี่ยคือกัลยาณมิตรอันเนี้ยหมายถึงมิตรที่ดีงาม ตัวนี้หมายถึงที่พุทธเจ้าตรัสไว้ว่าอเสวนาจะพาลานังปันดิตานันจะเสวนาพุทธเจ้าบอกว่า ให้หลีกเลี่ยงอย่าคบคนที่เขาจะชักนำในทางไม่ดีซึ่งเราเรียกกันว่าคนพาล อ่ะ
โอ้โห
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็หมั่นไปคบค้าสมาคมผู้มีคุณธรรมท่านผู้รู้ครูบาอาจารย์หรือใครๆก็ตามที่ไม่ใช่คนตามใจเรา
ค่ะ
แต่ พฤติกรรมเขาทั้งหมดเจตนารมณ์เขาทั้งหมดปกป้องเราซึ่งตรงเนี้ยให้ดำเนินการให้ได้มันจะ มันจะไม่มีทางเพลี่ยงพล้ำซึ่งเป็นเรื่องยากมาก
ปุ๊กว่าท่านเจ้าคุณอาจารย์ฮะมันต้องมาจากฐานว่าต้องฟังคนบอกคนเล่าคนสอนหรือเห็นเห็น ตัวอย่างว่าคบคนดีเจอยังไงคบคนไม่ดีเจอยังไง โอ้โหก็ต้องอาศัยการเก็บข้อมูล
ต้องอาศัยต้องเจริญพรแล้วก็ต้องอาศัยกัลยาณมิตรที่อยู่ในครอบครัวเป็นเบื้องต้น
ประสบการณ์มา ค่ะ
เป็นเบื้องต้นโยมยุคปัจจุบันเนี่ยมีโซเชียลเยอะแยะถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
การที่เราจะสื่อสารสิ่งที่ไม่ดีและระงับ ขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีแล้วก็ป้อนสิ่งที่ดีเนี่ยไม่ใช่เราทำไม่ได้แต่แล้วเขาฟังที่ไหนล่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะถ้าฟังเนี่ยการสื่อผ่านโซเชียลเนี่ยส่วนราชการเขาสื่อเยอะมาก แต่เขาไปฟังผ่านโซเชียลเรื่องอื่นๆที่มันโดนใจที่มันโดนใจเขาแต่ที่มันเป็นเป็นภัยเป็นโทษต่อเขาเขาไม่ฟังหรือเขาไม่เก็บมาให้ความสำคัญตรงนี้แหละที่เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่คือผู้ปกครองใกล้ชิดก่อนทุกอย่างมันจะต้องเริ่มจากผู้ใกล้ชิดก่อน
ฟังแรปฟัง วัยรุ่น อืม
เพราะเพราะอย่างเราอย่างโยม
ค่ะ
อย่างอย่างท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงทบวงกรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยท่านจะพิจารณานโยบายโดยภาพรวมแต่ท่านไม่ได้ใกล้ชิด
เจ้าค่ะ อืมอืม
เพราะฉะนั้นคนใกล้ชิดคือ Family
ค่ะ
Family ต้องเข้มแข็งวันนี้หากจะพูดสนทนาธรรมะกับโยมอนุมาเกษตรพืชผลเนี่ยขอให้กำลังใจ Family ให้เข้มแข็งมันจะคลี่คลายได้เพราะผู้ปกครอง
อืมแล้วก็ถ้าเกิดเช่นนั้นนะนะตัวผู้ปกครองครอบครัวเราเนี่ยเข้มแข็งอบอุ่นแต่ท่านเจ้าคุณอาจารย์คะซ้ายก็ยาบ้าขวาก็กัญชาหลังก็กระท่อมไอ้ข้างหลังนี่มันลูกอมอะไรยังไม่รู้ว่าข้างในอยู่ข้างในมันดาดดื่นเต็มซะไปหมดเลยค่ะ สุดจะ
ต้องพยายามขวนขวายเพื่อมันเกิดเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วแล้วอยู่ในสังคมแล้ว
อืม ค่ะ
โยมสมมุติว่าที่พื้นที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้ที่เราสนทนาธรรมกันอยู่ตรงนี้
เจ้าค่ะ
มันมีหนามอยู่ห้าจุดไง
อืม
แล้วโยมก็รู้แล้วโยมก็เห็นว่าหนามห้าจุดนั้นแล้วโยมจะเดินไปให้มันเหยียบหนามทำไม
อืม
นั่นก็หมายความว่าเราต้องหลบ ต้องหลีกรู้ก็ทั้งรู้แต่อยู่ในสังคมดาดดื่น
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งเหล่านี้สัมผัสแล้วเปื้อน สัมผัสแล้วเป็นแผล เราก็ต้องหลีกเลี่ยง อัตตาหิอัตโนนาโถเป็นเบื้องต้น
อืม
เตือนใจตัวเองก่อนสำนึกด้วยตัวเองก่อนแต่มันอาจจะไม่ได้ทุกคนในคนที่มีวุฒิภาวะยังไม่สมบูรณ์
ค่ะ
จึงจำเป็นต้องอาศัยพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดซึ่งเป็นผู้ใหญ่คอยประคับประคองแล้วก็ป้อง แล้วก็กีดกัน
อืมเจ้า
ไม่ง่ายแต่ต้องทำ
ไม่ง่ายแต่ต้องทำนะคะอย่างกรณีของคนที่หลงไปเป็นเหยื่อของยาเสพติดนะฮะท่านเจ้าคุณอาจารย์บางคนเลิกได้ แต่ในที่สุดก็กลับไป
กลับไปอีก
เออกรณีเช่นนี้นี่คือ
เพราะว่าอารมณ์หรือความสุขในมุมของเขาอะในมุมที่เขาคิดว่าเป็นความสุขอะนะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อมันยังอยู่ในในอารมณ์ในความคิดในสมองในนู่นนี่นั่นเขาอยู่และโหยหา โหยหาแล้วประกอบกับความสมบูรณ์ทางด้านสังคมมันพร้อมเช่นเพื่อนก็พยายามมาดึงไปอีกเอ้ยเห็นไหมล่ะเอ็งอยู่อดอดอยากอยากมันไม่ happy
อืม
มาอย่างเดิม happy อย่างนี้เป็นต้นตรงนี้แหละถ้าจิตใจไม่เข้มแข็ง
ค่ะ
ถ้าจิตใจไม่เข้มแข็งก็พลาดพลั้งและพลาดพลั้งเยอะเหมือนกัน
เราเห็นในทางโลกอะนะฮะท่านเจ้าคุณอาจารย์บางคนบอกอ้าลูกติดยาเอาไปบวชดีกว่าอ่าไปบวชดีกว่าจะได้เลิกยาได้
อ่าอ่า
อยู่ใกล้พระปฏิบัติธรรมจะได้มีสติมีสมาธิการบวชเนี่ย
เอ่อถ้าถ้าถ้า
ทำให้ เลิกยาได้ไหมฮะ
ถ้าถามว่าการบวชและประพฤติปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเนี่ยสามารถทำได้และเลิกได้ถามว่าทำไมเพราะหนึ่งมีพี่เลี้ยงมีครูบาอาจารย์มีนู่นนี่นั่นคอยกำกับดูแลอย่างใกล้ชิด
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แล้วก็ในในกรณีเช่นนี้ทางครูบาอาจารย์อาจจะต้องปรึกษาแพทย์ด้วยอะไรด้วยมาคอยกำกับแต่มีระเบียบอยู่ว่าเดี๋ยวนี้คนติดยาเสพติดคนนั้นนั้นนู่นเนี่ยถ้ายังไม่อยู่ในฐานะที่ไม่อันตรายก็อุปัชฌาย์อาจารย์ท่านก็จะยังไม่ให้บวชนะ
อืมค่ะ
เพราะว่ามีกฎมีระเบียบอยู่เพราะว่าไม่งั้นแล้วมันจะเกิดความเสียหายก่อความเสียหายแต่ขอให้รู้ว่าในกระบวนการฝึกฝนทางใจเนี่ยพระพุทธศาสนาสามารถที่จะทำให้คลี่คลายได้
ค่ะ ในทางพระพุทธศาสนานะที่เราเห็นในข่าวที่ปรากฏนะฮะท่านเจ้าคุณอาจารย์ไม่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาแต่กลับเอายามาส่งให้พระเณรในวัดที่เราเห็นตามข่าวนี่
บางทีเขาอาศัยเป็นเครื่องมือจากความไม่รู้
อืม
อาศัยอาศัยบุคคลตามกลุ่มสังคมนี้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 
ค่ะค่ะ
ซึ่งดูเหมือนเปราะบาง
อืม
แล้วก็เหมือน innocent
ค่ะ
อ่ะเขาก็เลยอาศัยช่องว่างตรงนี้
อันนี้ยิ่งบาปกรรมเลยนะคะ
ยิ่งยิ่งยิ่งแย่ซึ่งแม้แต่นักบวชเองพระสงฆ์องค์เณรเองก็ต้องรอบคอบเรื่องนี้
อืม ค่ะ
คณะสงฆ์ก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้มีการตรวจสอบอยู่เสมอๆในแต่ละวัดแต่ละวัดว่า เพราะว่าบางทีเนี่ยจะเข้ามากับพระภิกษุบวชระยะสั้นบวชใหม่
อ๋อ อ๋อเจ้าค่ะ
อย่างอย่างบางวัดบางที่แม้ที่นี่ก็เหมือนกันถ้าเข้ามาบวชแล้วอะไรแล้วอยู่กับอุปัชฌาย์อาจารย์เนี่ยก็จะไม่อนุญาตให้ นำลูกศิษย์ลูกหาเพื่อนพ้องมาพักมาค้างด้วย เพราะเดี๋ยวจะชักจะชวนกันไปแม้แม้แม้ต่างจังหวัดก็เหมือนกันเมื่อก่อนเราก็ไม่ว่ากันคนนั้นมาหิ้วยามบิณฑบาตคนนี้มานู่นนี่นั่นแต่บางครั้งก็มาเสิร์ฟอย่างนี้เป็นต้น
อ๋อ อืมอืม
อ่ะมันก็เกิดเหตุอย่างเงี้ยจนจนเป็นตัวอย่างหลายครั้งเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นมหาเถรสมาคมสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติก็จะมีกฎมีระเบียบเพิ่มพูนขึ้นมาทั้งนี้และทั้งนั้นก็เพื่อความ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพื่อเพื่อความปลอดภัยเพื่อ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 ภาพที่ดีงาม
ค่ะ ท้ายสุดตรงนี้นะท่านเจ้าคุณอาจารย์อยากจะฝากกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในสังคมอย่างไรบ้างเจ้าคะ
อาตมาในฐานะเป็นพระสงฆ์ในทางพระพุทธศาสนาส่วนหนึ่งขอให้ ให้กำลังใจ ครอบครัวแล้วก็สังคมที่ในสังคมมันกำลังเผชิญกับปัญหาเหล่านี้ขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ยมั่นคงและก็เข้มแข็งแต่ขอให้ยึดมั่นในหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนาว่า ทุกสิ่งนี่แหละที่เกิดขึ้นมาแล้วมันตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปนั่นหมายความว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นกับบุตรหลานเรามันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่และถ้าเราไปในทางถูกมันก็ดับได้ ปัญหาแก้ได้อยู่ที่เราตั้งใจจริงหรือไม่จริงส่วนนี้เป็นปัจจัยสำคัญพอเราช่วยกันจริงมันได้ผลสองทางทางหนึ่งลูกเราตัวเราก็ไม่เป็นทุกข์ไปมากกว่าเดิมมีแต่ลดลดลดลงทางที่สองได้ช่วยสังคมไม่ให้ไปเกิดปัญหาในสังคมไม่ให้ครอบครัวอื่นๆเขาหวั่นวิตกถ้าเกิดว่าพวกนี้เป็นจิตเวชแล้วใดแล้วก็จะไปทำร้ายคนนู้นคนนี้เป็นต้นเราก็ช่วยสังคมด้วย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นอยากจะฝากว่าประเทศชาติใดๆก็ตาม ถ้าบุคลากรในประเทศนั้นๆมีคุณภาพไม่เป็นทาสของ สิ่งทำลายสมองยาเสพติดเป็นนี้เป็นต้นประเทศนั้นก็จะเข้มแข็งมั่นคงแล้วก็มั่งคั่ง แต่ถ้าคนในประเทศใดๆในสังคมใดๆก็ตามล้วนแล้วแต่เป็นทาสสิ่งเหล่านี้ ที่นั่นสังคมนั้นบ้านนั้นเมืองนั้นก็จะอ่อนแอเพราะบุคลากรขาดคุณภาพเราต้องช่วยทั้งตัวเราครอบครัวเราบุตรหลานเราแล้วก็สังคมประเทศชาติเราทำได้แต่ต้องอาศัยความตั้งใจจริงใจจึงจะลุล่วงสู่ความสำเร็จเจริญพร
สาธุวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิรเมธีที่เมตตาพวกเราค่ะท่านผู้ชมที่ชมรายการนะคะอย่าลืมนะคะเรื่องของปัญหายาเสพติดพวกเราช่วยกันได้นะที่พวกเราตั้งใจทำนี่แหละค่ะจะนำไปสู่ความสำเร็จแน่นอนนะคะและกลับมาติดตามนะพุทธธรรมนำปัญญาได้ใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ